เฮ้ย จะเที่ยงแล้ว หิวข้าวจังเลย
เฮาจะกินข้าวตรงไหนกันดีน้องก้อย แม่นตาตงตานาเต็มไปหมดเลยนี่
เฮ้ย เฮาเป็นเซลล์เฮาต้องกินข้าวกลางตรงนะ
โอเค
ไปซอดแถวๆนี้บอ
ได้
เอาตรงนี้เลยเอ๋ห้างนี่เหมาะ ฮ้อนก็ฮ้อนนะเอ๋
จ่ายห้องอะ
ฮ้อนก็ฮ้อนน่ะ เอ้า ป๋า มาอยู่ที่นี่ได้จะได้ใจตรงกันเลยอ่ะ
เอ้าใจตรงกันเลยมากินข้าวตอนด้วยกัน
โอเคเลยป่าเดี๋ยวเรามาเตะกับข้าวกินกันเลย
ถ้วยจ้อนกับบะหมี่เขาจะกินกันจะใดนี่
มาเอามาฮื้อคุณเอ๋นี่ตี
เยี่ยมป๋าฮอกับอย่างมานะ
ป่าเฮาละป่ามาอ๋อคุณก้อยดี
ป๋าไปขายรถรุ่นใดมานี่
ป่าไปขายเลย L50 มาอุปกรณ์3ชิ้นฟรีดาวคุณก้อย
ป๋าของคุณเอกอะขายหนาวันนี้อะรุ่น 40 อุปกรณ์3ชิ้นเหมือนกันป๋าฟรีดาว
คุณก้อยไปขายเครื่องอัดฟางมา เดี๋ยวนี้เขา Zero Burn นะป๋า
ดีอะมันเป็นจะได้นะคุณก้อย
คูโบต้าแพ็กนี่เปิ่นสนับสนุนเจ้า อัดฟาง
มันจ่วยอย่างนะ
Zero Burn คือโครงการลดการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดการเกิดมลพิษทางอากาศ โดยกลุ่มเป้าหมายคือภาคเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน ทางคูโบต้าได้สนับสนุนโครงการนี้ โดยสามารถใช้อุปกรณ์ทางการเกษตร คือเครื่องอัดฟาง เพื่อเพิ่มมูลค่า โดยการนำไปใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่น อาหารสัตว์ ปุ๋ยหมัก หรือเชื้อเพลิงทางเลือกเป็นต้น
สร้างรายได้ตัวเจ้า
โอ้สุดยอดจริงๆเลยคูโบต้าแท็ก คุณก้อยแล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยสนใจรถเฮาหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเฮาเนี่ยอย่าติดต่อได้ต่างใดพ่องนะ
ปัดเถอะปัดเถอะปัดเถอะมันจะเป็นยากไอ้ยางถ้าไข่ไก่มาเมืองแปร่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงข้ามแมคโครแปร่ ติดกับปั๊มปตท.สาขานะจ๊ะเห็นง่ายป้ายชัดเจน
เบอร์โทรอย่างนะคุณก้อยลูกค้าจะได้ติดต่อถูก
เบอร์โทรกับบจิยากเจ้า 092-5670777 จ๋ำหื้อดี ตอง 7 เจ้า คูโบต้าแท็กแพร่เปิ้นดูแลดี บ่ต้องอู้นักอู้เยอะ กิ๋นข้าวเจ้า
ไปขายรถต่อ เข้าใจ๋
ฉลอง